ค่ำวานนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิต เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร โดยมีนายแพทย์พงษ์เกษมไข่มุก อธิบดีกรมสุขภาพจิต นายแพทย์จุมพจน์พรหมศรีดา รองอธิบดีกรมสุขภาพจิต นางสุฤทัยเลิศเกษม อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นางสาวอรัญญาเกตแก้ว รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นางจันยาอัมหิรัน รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นายสุภพงษ์เชาวแล่น ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย และผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้พระราชทานพระอนุญาตให้อธิบดีกรมสุขภาพจิต ผู้รับผิดชอบโครงการ To be Number One Idol และผู้บริหาร รวมทั้งคณะครู ผู้บริหาร และผู้เข้าประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ซึ่งได้พระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆ แก่เยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ สิบสี่ ที่ขอพระราชทานคำแนะนำทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม โดยมีนายวราวุธโพยิ้มเป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการ To be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจัดทำขึ้น เพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง ระหว่างโครงการ To be Number One กับสมาชิก ทั้งยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้ห่างไกลยาเสพติด โดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที สอง เอช ดี ทุกวันเสาร์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที